สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมกับซีกายครับผมวันนี้อยู่กับการอนิเมะไลฟ์เช่นเรื่อง Amaama to Inazuma เมกุลุนอุไรรักนะครับผมตั้งชื่อไทยนะครับผมอันนี้ชื่อไทยมันเองนะอ่ากับตอนที่เจ็ดนะครับผมก็วิดีโอกับการที่อยู่ตอนที่เจ็ดนะครับผมว่าว่าในเรื่องมันจะเป็นยังไงในเรื่องมันจะมีความอบอุ่นเหมือนเดิมไหมเพราะเนื่องจากคะแนนตรงนี้ผมให้คะแนนเรื่องอามามาไว้สูงนะครับผม <laughs> สูงสูงกว่ารีซีโร่อ่ะพูดอย่างนี้เลย เดี๋ยวนะครับผมอ่ะเมื่อไม่เสียเวลาเราดูกันเลยครับผมอ่ะวันเดียวเจ็ดโผล่มาอ่ะ what the fuck อ่ะครับผมอ่ะนะครับผมอ่ะเสาร์อาทิตย์นี้เราจะมีการจัดไลฟ์ขึ้นนะผมเป็นไลฟ์กับการพูดคุยอนิเมะในซีซั่นซัมเมอร์สองพันหกว่ามันโอเคไหมสำหรับผมในความรู้สึกสำหรับผมมันจะมีการไลฟ์คือ CMGUY live episode แรกครับผมกับชื่อเรื่องว่ามามาแสดงความรู้สึกอนิเมะในซัมเมอร์สองพันสิบหกนี่ในซัมเมอร์ในอนิเมะซัมเมอร์สองพันสิบหกกันนะครับผมพูดคุยอนิเมะในซัมเมอร์สองพันสิบหกกันนะครับผมประมาณนี้นะว่าผมยังคิดชื่อไทยยังไม่ออกนะเขียนว่าซีกาไลฟ์ส่วนหนึ่งก็ได้นะเขียนอย่างนี้ไปเลยมันจะไปรู้ว่าในเรื่องนี้พูดถึงเรื่องอะไรมันจะเราจะต้องเขียนนะผมมามาพูดถึงเรื่องนี้มาเรามาดูกันเลยครับผมเรื่องนี้พูดเยอะแน่นอนนะเรื่องอามามาโดยการาป้ารีซิโร่พูดแน่นอนนะโอเลนด้วยนะผมว่าอีกอีกหลายๆเรื่องอะกล้องซูมเหรอครับอืมคุยอะไรกันเหรอต้องเรียกว่าครูนะผมโอ้แต่ลูกน่ารักนะเว้ยลูกใครวะเนี่ยไอ้นี่ <laughs> เออถึงแม้มันจะก้าวร้าวแต่ไม่นิสัยดีนะไอ้ผู้ชายคนนั้นเออถือว่าโอเคนะวันเด็กวันเด็กนะผมอนาคตอาจจะเป็นนักเลงก็ได้นะเอออ้าวครูเป็นไร อ๋อนี่ไงพ่อจ๋า <laughs> ไม่เป็นไรนะอ๋อพออ๋อครูป่วยโอเคครับโอเคครับเอาไงวะมึงกูเอาไงวะ <laughs> ซูบุกิไปหาโหลดเพลงเปิดได้นะครับผมอ่าเพลงเปิดโอเคมากเลยนะปุ่มมังงะได้ แปดจุดเจ็ด นะใน MyAnimeList นะครับผมแต่ผมเอาไม่อิงหรอกเพราะมังงะในในไทยน่าจะยังไม่มีมั้งอ่ามามาใช่ไหมยังไม่มีเนาะเออน่าจะยังไม่มีนะมังงะในอามามายังไม่มีหรอกโอ้เชื่อผมเถอะแม่งจะมีด้วยเหรอโฟเฮนหนังแม่งไม่ดังปวดโอเลนยังมีเลยโอเลนมีเปล่าวะเออขายมังงะ ตอนนี้ผมอ่านเรื่องนี้อยู่ครับมังมังงะเรื่อง มังงะ novel ต้องเรียกว่ามังงะหรือ novel วะ novel ใช่ไหมเออ ผมอ่านเรื่องนี้ฮะเออ น้องสาวเป็นน้องสาวผมเป็นอาจารย์ในอิโรมังกะผมเออเรื่องนี้หนุกมากนะแนะนำดูนะฮะ เล่มแรกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตังค์จะซื้อเล่มสองมาอ่านแล้วนะครับผม <laughs> ผมจะเก็บตังค์ซื้อเล่มสองมาอ่านแล้วนะแต่เล่มสองมายังผมยังไม่รู้เลยแต่ผมต้องซื้อเซนชูมาก่อนนะเออเซนชูมาอ่านว่าเล่มสองออกยัง ว่างๆจะอาจจะซื้อรีซีโร่มาอ่านนะเพราะว่าจะได้เข้าใจในเรื่องมันมากขึ้นนะผม <laughs> หรือไปอ่านในเน็ตก็ได้นะแต่ว่าผมซื้อดีกว่าฮะจะได้มีลิขสิทธิ์ไว้นะผม จะได้แบบ light novel จะได้มีได้มีอยู่ในไทยตลอดนะผมว่าว่าถ้าเราซื้อไปก็ดีอย่างหนึ่งนะในความรู้สึกผมซื้อดีกว่านะครับผมดีกว่านะ ซื้อดีกว่าครับในความรู้สึกนะโอเคอ่ะ อืม วันนี้ผู้สนับสนุนเป็นอย่างอื่นนะครับผมเบอร์ทูซันนะ ขนมโมจิของเกเออโกเฮแล้วครับแล้วก็รายการผจญภัยอ่ะโอ้วันนี้ซูบุกิผจญภัยนะผมมา ขอโทษนะซูบุกิโอ้ พ่อรู้สึกไม่ค่อยดีนะโอ้พ่อเป็นไรบ้าง ไปห้องนั่งเล่นก่อนได้ไหม พ่อค่ะ ให้ เสียงโคตรน่ารักเลยเสียงภาคเด็กก็อย่างเงี้ยนะผมชอบเสียงภาคเด็กมากเลยนะ โอ้ยเอา <laughs> นี่ไปห้องนั่งเล่นมึงจริงเหรอซูบุกิ เขาเห็นนะแค่ ซูบุกิแม่งแสบจริงๆเอาเข้าไป ตอนหลังซูบุกิแสบมากเลยนะ มันเริ่มจำชื่อตัวละครได้ไหมนะ ยืนเล่นในตู้เย็นน่ะ ตกกันแล้วป้าผมยังจำชื่อพระเอกยังไม่ได้เลยอะ <laughs> พูดตรงเลย โอ้ต้องไปนี้ละออกมาสิเยลลี่อ่ะ แห้งมีแต่ผักนะผม โยโห ซูบุกิปีนถึงว่ะ ฉลาดมากอ๋อโหซูบุกิฉลาดว่ะ <laughs> ฉลาดมาก อุ้ย เยลลี่อยู่ไหนอะ โทษนะ อืม ซูบุกิเอาไง ซูบุกิเอาไงครับ กูว่าเรื่องนี้กูว่าดูตอนนี้ไม่ต้องมีร้องไห้แน่เลย อุ้ย โปรโมทอนิเมะเปล่าวะ อืม เรื่องไหนที่ทำ คิวลาคิววะแล้วก็เรื่อง คิสไซเวอร์อะ ไอเรื่องไหนวะกูอยากให้เรื่องนี้ทำเรื่องนี้มากเลยนะนี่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 เรื่องที่มันทำอยู่เนี่ย เรื่องที่อยู่ในฉายเนี่ย เรื่องหาอะไรก็ไม่รู้ โหโคตรเหมือนค่ายนั้นน่ะ ค่ายอะไรวะ โปรโมทให้ปะเนี่ย ถ้าโปรโมทให้ถือว่าดีมากเลยนะ ดูเหมือนว่าบางงานแม่มดจะมาด้วยนะไอ้แม่มดนั่นน่ะจำไม่ได้ชื่ออะไรนะไม่ใช่แม่มดเลื่อยเปื่อยนะ โอเคฮะ เฮ้ยซูบุกิเอาไง โอ้ซูบุกิโห กระเป๋านั่นแหละ อือหือผูกโอ้โห พิมพ์ แก่น้อยมาจนภัย เอาเข้าไปซูบุกิเริ่มแสบแล้วผมหลังๆมา ถ้าเสียงไม่ตกกับคลิปก็ขออภัยนะผมเนื่องจากมันดีเลยประมาณวิเดียวนะครับก็พาเบอร์ก็ขออภัยจริงๆครับผมอ่ะ ขออภัยด้วยประการทั้งปวงนะผม แล้วผมไม่สามารถปรับมันได้นะนะตอนเนี้ยถ้าปรับได้จริงก็คงจะเป็นคลิปหน้าเลยนะอืม ตอนนี้ก็ก็ภาพเบอร์บ่อยแล้วนั่นหลังๆอ่ะ อย่านะคลิป อย่าเออร์เลอร์มาตอนนี้นะมึงกูกูจะด่ามึงจริงๆด้วยเทนเนเซีย เอาสิซูบุกิผจญภัยนั้นผมจะตามล่าวันพีซนะ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมอ้าวผิดเรื่องทางนี้ ซูบุกิเอาไงฮะซูบุกิผจญภัยนะผม อือหือ สเม ฉลามสเมสเม ให้กูเห็นรู้สึกว่าเรื่องนี้คือในไมเมลิคนให้แปดมากเลยนะ ในความรู้สึกผมอะ เพราะเรื่องนี้มัน <laughs> สุดๆว่ะ สาม โอ้โห นะอ่ะคนคนผ่านมาแล้วผมกำลังทำอะไรอยู่อะ เออสเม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 เมื่อเดียว เหมือนเพลงนะผม โอ เอส ที ป่ะเนี่ยซาวแท็กป่ะเนี่ยอ้าวน้ำว่ะ โอ้โหโคตรไกล เฮ้ยแต่ว่าฉลามนะได้ดีนะเว้ย ภาพเผาก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ เออแต่คนเขาก็เล่นด้วยนะมีความคิดแบบเออโอเคนะเว้ยเออบ๊ายบาย <laughs> สามี เฮ้ยผมว่าตอนเจ็ดดีที่สุดแล้วนะ <laughs> เฮ้ยดีที่สุดในมามาแล้วนะลองลงมาที่จะเป็นตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามนะผมเออ ตอนที่สี่ตอนก็ก็ดีทุกตอนแหละเอามามาเออผมชอบแนวนี้ด้วยแหละ แนวที่แม่งชิวๆอ่ะโอ้โคตรชิวอะไรครับโคตรชอบเลย ยกเว้นเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะผมไม่ให้ด้วยไม่เป็นไรนะ อืม โอ้โหโอ้โหซูบุกิได้ว่าคิดไกลจังนะเดินในที่มืดเนี่ยโคตรโหดเลยซูบุกิ ความคิดเด็กนะผม ก็สุดๆจริงๆเลยนะความคิดเด็กมันจินตนาการได้เหมือนหนึ่งสมัยก่อนน่ะสมัยก่อนนะเพื่อนกับผมมาชอบสร้างฐานทัพลับเหมือนกันนะเหมือนสมัยก่อนอะสมัยเด็กผมก็ชอบสร้างฐานลับกับเพื่อนอะ แล้วมันสร้างโคตรเก่งเลยเพื่อนกับผมอะ แหมเอาไม่ได้เก่งเลยมากครับก็แค่เอาผ้าประมาณห้าหกผืนนะปูแล้วก็เอาโซฟามาหมุนรอบตัวเองเป็นสี่เหลี่ยมนะแล้วก็เอา เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม้หนีบแบบหนีบไว้ตรงบริเวณโซฟาแล้วก็ทำเป็นฐานทัพลับอะแล้วก็เปิดพัดลมในนั้นอะ โคตรสุดๆอะ อืม โหนะผมอ่าขวาซ้าย ขวา เดินไปพร้อมกับป้าไหม โอ้โหมาเป็นเพลงเลย เอาเข้าไป บ๊ายบาย ภาษาอังกฤษถนนตรงข้ามอะมึงแปลทำไมเนี่ย อืมเอาไงวะ มีใครช่วยไหมวะ เฮ้ยรอลุ้นกันนะผมว่าจะมีใครช่วยไหม อ้าวไม่ทำนี่หว่า <laughs> ช่างแม่งช่างแม่งไอ้ซูกิบอกอืม อ้าว เอาไอ้สัตว์ <laughs> ขอโทษ <laughs> เอาไอ้สัตว์ ควยไม่ควรขอโทษควย ไอ้สัตว์โทษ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 ผมเทิร์นฮิวนะครับผม กึ่งเฟซกึ่งฮิวฮะจำไว้นะฮะ อาจากนั้นผมจะด่าใครเรื่องของผมละโฟเฮด โทษทีนะฮะหลุดมาจากมานาเบะนะครับผมโทษทีโทษทีโทษที <laughs> หลุดมาจากไมไลท์อ่ะ เอาง่ายอ่ะ หลุดมาจากไมไลท์อ่ะเออ พึกอืมเอาเอา สุกี้ เอาไงฮะ เอาเอาแล้วเอาแล้ว สุกี้หายตัวนะผม เฮ้ยสุกี้ เอาไงดีวะ สุกี้พ่อเป็นห่วงอยู่นะเว้ย โอ้โหจำทางได้ด้วยว่าเก่งว่ะ ซูเจียวไงครับ ตอนนี้ผมชิลมากเลยนะ <laughs> อ้าวผมมาแล้วโอโตเระครับ อืม เอามามาครับผม เออ ภาพนางงอนมันโคตรน่ารักจริงๆเลยไอเนี้ยไอตรงเนี้ย ว่าเป็น นะครับผม รับอยู่ละ อืม กูดคืออะไรวะ เป็นคำนิยมมาอ่านนะ เยลลี่เครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ยาอยู่นี่นะ กินข้าวไปยังนะ คือว่านะ ซูกิ อ้าวไม่ร้องนี่เออเฮ้ยซูกิเก่งนะเว้ยเด็กดีใช่ไหมล่ะ หรือว่าอี หรือว่าอีเด็กดีใช่ไหมครับผมคำศัพท์ใหม่นะผม จริงสิ ลุกนี่นี่นี่ อืมงั้นเหรอ เอาสิครับมา เอาเอาเอาอาจารย์หาอยู่นะครับผม แต่โซกิ อาจารย์ อย่าดิ พูดอย่างนี้ ใจเย็น สงสาร สงสารแทนซูมากิว่ะ เออ ถ้าข้างในเป็น ซี จี แล้วหันมามองนี่โอเคเลยนะ โอ้โห สปานโค้งมาเลย ว่าไง สุภาพไปแม่ โห โอ้โห เจ้าพ่อดราม่าแล้วผมมา เอาไงซูกิ คือกินข้าวมายังคะ แม่เพิ่งล้างเสร็จเดี๋ยวฉันทำอะไรให้กินนะ ได้เลยครับ แต่ไม่ค่อยหิวนะ เออ ข้าวต้มดีไหมคะ อืม ใช่ใช่มา ไม่ใช่ข้าวไหม้นะ <laughs> ต้องทำอะไรสักอย่าง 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 ต้องทำข้าวให้อร่อย แล้วมากินด้วยกัน จะต้องบอกอะไรนะให้ดู อืม ตอนกันแล้วนะ โห น้ำมูกไหล <laughs> ไม่มีเยลลี่ให้ ต้องขอโทษด้วยนะ เอาไง แต่ว่า พ่อน่ะ ที่ว่าซูบุกิไป ก็เพราะเป็นห่วงลูกนะ อืม อย่าออกไปไหนคนเดียวอีกละ สัญญาได้ไหม ขอโทษค่ะ อย่าเครียดอย่ากูกูไม่เอา <laughs> อย่าน้ำตาเริ่มซึมแล้ว นะผมครับมีรู้คำหยาบก็ขอไปจริงฮะ รายการนี้ก็ กึ่งสิบสามกึ่งสิบแปดนะครับ <laughs> พวกอยู่ใช่ไหมล่ะ โอ้โอ้เอาเอาเอาโน้ตโน้ตจะร้องให้ตามเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคนแปลซับ <laughs> โอเคโอเคผมจะร้องตามแล้วเนี่ย ขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วงอะ อืม สองโมงสิบนะฮะ อืม เอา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  <laughs> มัวแต่ซึ้งมัวแต่ซึ้ง <laughs> เอาเข้าไปเออกลบความเศร้าได้โอเคเลยฮะโอ้โหหน้าโคตรเหวอเลยโอ้โหถ้ามึงจะไหม้ขนาดนี้ ข้าวไหม้ใช่ไหม ไม่เป็นไรครับถึงจะยากไปหน่อยนะ อยากให้ทำมันอร่อยแท้ๆนะ แต่ว่าแบบว่าอยากจะให้พูดอร่อยนะ โอเคนั้นนะ ทำได้แท้ๆแต่ทำไมถึง กินไม่ได้เหรอ คือว่าไม่เป็นไรหรอครับ ทำไมส่วนน้อยก็ยังกินได้นะคะ แล้วทำไมเราไม่ทำโกเฮโมจิกันล่ะอ๋อโกเฮโมจินะกับ อ๋อปั้นข้าวแล้วก็ย่างนะผมโอ้โหผมเคยกินอยู่นะแต่ตอนนั้นไม่ใช่ข้าวโกโมโมจินะที่เขาพูดกันนะคือข้าวย่างปกตินะครับ แต่มันโคตรอร่อยเลยนะถูกเราเคยทำครั้งหนึ่งนะ การทำข้าวมันยากเพราะฉันเลยไม่ลองให้กินเลยลองทำเลยนะ ครั้งนี้ไว้ใจฉันด้วยนะคะ อ่าแล้วผมเอาของมาเสียมาละนั่นอะไรเหรอครับ เมล็ดถั่วนะเมล็ดถั่วนะค่ะ ก็อื่นต้องบดก่อน ใช้เครื่องบดแบบโบราณนะผมอ่ะแต่สไตล์ผมญี่ปุ่นนะผมอ่ะนะครับรู้สึกอ่ะญี่ปุ่นโบราณนะอ่าทำอะไรอยู่นะ จะทำซอสจ้ะ ซอสยากินิคุเหรอ ยากินิคุเว้ย หลังจากบดเสร็จแล้วก็ใส่งาข้าวบดอีกรอบนะผม โอเคฮะ แล้วก็มิโซะหนึ่งช้อนอะอันนี้ไม่เรื่องนี้ทำให้เรากินข้าวแล้วก็เป็นอนิเมะในครอบครัวอีกเรื่องหนึ่งนะผมหิวข้าวนะมิรินนะมิรินคือเหล้าหวานที่ใช้สำหรับปรุงอาหารนะผมเหล้าหวานนะคือไม่มีแอลกอฮอล์นะผมเหล้าหวานนะผมคือมันหวานนี่เองนะเออมันไม่มีแอลกอฮอล์นะผมความรู้ใหม่นะผมอ่าแล้วมันก็ใช้ข้าวที่ใช้สาข้าวพิกีนะผมอ่ะ แล้วข้าวกลมๆด้วยอ่ะ นั่นซอสเหมือนกันน่ะขนมโมจิไงล่ะ อ๋อทำให้เหมือนขนมโมจิใช่ไหม ขนมโมจิก็ใช้ข้าวนะผมอืม เหมือนเกี๊ยวจังนะผม อ๋อปั้นเป็นอย่างงี้นะผม ซูบุกิอยากทำบ้างอ่ะ ซูบุกิจะทำลูกอะไรแกะน้อยนะ <laughs> แกะสีชมพูอ่ะเอออะไรแกะนั้นแหละเอกลักษณ์มันเลยนะอันนั้นขยี้เลย ฮะ ขยี้ขยี้ อืม ก็ด้วยครับ ช่วยทำให้ดูอีกรอบได้ไหม เอ๊ะ ว้าว เหมือนนิดเดียวเลยนะ ปรับเป็นโลกไอ้นี่ดิ แกะสีชมพูเกลลี่จังดูสิ ดูดีจังนะ อ่า โอ้โห ย่างงี้เลยเหรอ โอ้โห ก็โอเคนะ มันมัน มันก็ไม่ มันก็สุกเร็วนะ ข้างนอกก็ปรุงด้วย ซอส เทใส่ข้าวนะผม อ๋อ หิวข้าวอีกเลย โอ้ก็สุกเร็วดีนะ กลิ่นหอมมาก เท่านี้ก็ทำได้แล้ว สักพักไหม้นะผม <laughs> จริงจริงๆสักพักจะไหม้แล้วผมมา วู้ กินนี้ทำให้ท้องร้องเลย ท้องผมก็ร้องเลยเพิ่งกินข้าวเสร็จเนี่ย กลิ่นหอมดีจริงเลยนะ อันนั้นจะทานแล้วนะครับ อาจจะทานแล้วนะครับ เนี่ยผมไม่อยากอ่านนะเพราะมันมีคนพูดภาษาอังกฤษ นะครับผม เออเชื่อว่าในอนาคตผมอาจจะเอาเพื่อน ถ้าเพื่อนว่างผมจะเอาเพื่อนมาดูด้วยนะ แต่เพื่อนคงไม่ดูเรื่องนั้นหรอก เพื่อนคงไม่รู้จักครับผม ผมก็นั้นผมก็เลยดูคนเดียวนะ โฟร์เฮด ถ้าทำแบบดูในสกายก็ไม่เอาเหมือนกันนะฮะ เอาทำไม เดี๋ยวมันเงอเลอร์ มันก็เหมือนที่ผมถ่ายคอปปาร์ตี้สมัยก่อนนะ เอาไงซูกิ นอนโคตรแสบ ตกใจนะ อืม พ่อจ๋า แข็งแรงดีแล้วสินะ อืมทำเสียงเหมือนกันทำเสียงเหมือนชิโร่ในเดมแมนวันเตอร์แลนด์นะ อืม กันตากินข้าวด้วยกันไหม <laughs> ขอบคุณนะ เคยพากแต่ว่าตอนนี้ ผมจะเอาคลิปพากลงเมื่อไหร่ ก็อย่าอยู่ที่ขึ้นขึ้นอยู่กับผมนะผม พากในตอนเดียวเองนะ ตอนที่สองอยากจะพากมากเลย โอเคครับ ก็สวัสดีทุกตัวเราก่อนนะ ตอนนี้สนุกมากนะ โอเคครับผม มาบ๊ายบายทุกคนพบกันใหม่กับอามามาทูเอ็นสมัในตอนที่แปดครับผม บาย